เหนื่อยไหมครับ <laughs>
เราก็รีบไปบ้านก่อนเลยนะคะ โอเคพี่เปิ้ลต้องไปก่อนเนอะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีครับทำไม
สวัสดีครับโชคดีเดินทางปลอดภัยครับ
อืมจริงๆเดี๋ยวโต้ต้องรีบไปนี่ก่อนอีกไปที่ช่องยังไม่ทันได้กลับบ้านหรอก
จ้ะ เหรอโอเคเหนื่อยนะลูกวันนี้งานเหนื่อยเยอะแล้ว <laughs> จ้าโชคดีจ้า
นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
เจอกันที่นครปฐม
ไปเปล่าเอ่ยฉะเชิงเทราไปไหมครับ
ไปไปถ้ามันไม่เลื่อนไปอยู่แล้ว
ไปไป ก็นั่นน่ะสิกลัวเลื่อนลุ้นอยู่
เรารอลุ้นกันอยู่ สวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะบ๊ายบาย
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
เลยโชคดีนะคะกลับไป
อืม
มาโชว์สวัสดีครับพี่นิกสวัสดีครับ
ดูดิความอยาก แรดไง
ระวังแม็กไปเกี่ยวผ้าใบพังนะ
<laughs>
รู้สึกว่าจะเอา เอ้าโอ้โหน่าสงสาร เอาเยอะๆเลยต้องขอเยอะๆนี่มันกลับด้านนี่
จริงเหรอ
เออมันเลยไม่ออก
โอ้ คนไม่มีสปิริต สปิริต
เออสปิริตซะด้วยขอบคุณครับ
โอเค
โตโตต้องกลับไปถ่ายแบบพี่ต้อมที่บ้านเนาะ อืม
เก่าแล้วรถโต้เขาไม่ถ่ายอ่ะ
รอคันใหม่ก่อนนะ
ถ่ายรูปคู่เราเนี่ยเราไปแล้ว
ถ่ายตรงนี้ได้ไหม